กฎสำคัญ สอง ข้อที่จะทำให้คุณสอบกองทุนผ่าน ซุดซี่ทำกำไรมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ก่อนอายุ สิบแปด ปี ด้วยกฎ สอง ข้อนี้ หนึ่ง เอส เอ็ม ที คือ Smart Money Time ไม่ใช่ Smart Money Tool อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ เขาให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าราคา และจะไม่เข้าเทรดถ้าเงื่อนไขของเวลากับลำดับขั้นตอนของการกลับตัวยังไม่ครบ โดยแต่ละวันโครงสร้างเวลาจะมี สาม ช่วง ช่วงละ เก้าสิบ นาที หนึ่ง Accumulation ตลาดสะสมออเดอร์ สอง Manipulation การดันราคาไปผิดทางเพื่อหลอกกิน Stop Loss สาม Distribution ราคาวิ่งไปสู่เป้าหมายจริง สอง Reversal Sequence หรือลำดับการกลับตัวที่ชัดเจน เช่น ราคาเบรกโครงสร้าง เอส เอ็ม ที เกิดในช่วงเวลาเฉพาะ ราคาวิ่งผ่าน Fair Value Gap แบบผิดทิศแล้วกลับทิศ เขาไม่เทรดทุกโอกาส แต่เทรดเฉพาะช่วงเวลาที่ราคากับเวลาตรงกัน เขาย้ำว่าถ้าคุณไม่สนใจแกนเวลา คุณจะมองไม่เห็นการจัดการราคาของ Smart Money เลย ถ้าอยากรู้เทคนิคการเทรดของมืออาชีพมากขึ้น กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ